ไปไหนเนี่ย
ไปทำงาน เออ วันนี้ไปทำงานครับ วันนี้ผมไม่ใช่เค Rest Day ครับ วันนี้ผมเป็นเค
นักซิ่ง
คุณ วันนี้เป็นผมเป็นคุณเค Rest Day ครับ ดูจากการแต่งตัวครับ ต้องเรียกคุณครับวันนี้ ถ้าเจ้าคุณอยู่นะดูผมนี่ เรียบแปบเรียบปลึบ เลยครับไปทำงานวันนี้ไปถ่ายงานแต่งครับ พอดีว่า ไปเป็นมือปืนครับง่ายๆไปเป็นมือปืนเป็นหมดแหละ เราถ่ายหมดแหละ ไม่ว่าจะรับงานเอง รับจ้างถ่าย รับเป็นโปรเจกต์ไปหมดแล้วครับ วันนี้ก็ไปถ่ายกับน้องอีกทีนะครับ เดี๋ยวไว้เราไปเจอน้องทีมไหนครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่ไม่ใช่หกโมง เขาบอกว่านัดนัดหกโมงเจอกันประมาณหกโมงที่โรงแรมใช่ครับ เมื่อกี้โรงแรมครับแต่โรงแรมต้นอ้อยครับเอ้ยอีกอีกโรงแรมนึงครับเพราะไปรับน้องตากล้องครับตากล้องก็ไม่ใช่ใครอื่นครับผม ก็ถ้ามีเคก็ต้องมีน้องตากล้องครับผมใช่ครับเพราะว่าเคไม่ได้ถือกล้องไงฮะ ถึงแล้วครับ เตรียมของแป๊บนึง
หนึ่งม้วนท้วน หนึ่งม้วนท้วน หนึ่งม้วนท้วน
แล้วก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วครับ ก็รอถ่ายครับ
ยังไงคะคุณเค
ครับ ก็ธรรมดาครับ เดินอย่างเดียวครับ ถ่ายอย่างเดียว <laughs> เดินไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดัน นู่นนู่นคนกดดันอยู่คนกดดันอยู่ดู คนกดดันอยู่นู่นครับ ถ่ายด้วยตัดด้วยครับ สบายเลยผมอะ เลนมันแคบครับทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ยืนให้กำลังใจ
มังคลานิสัจจังวิหายมติทันวาตะเกตุงวาทาภิโรปิตมัน
เสร็จพิธีที่เช้าแล้วครับ พอเปลี่ยนแบบว่า โลโลเอาดอเนี่ยแว่นเป็นฝ้าครับ มองเลยครับ โอเค ถ้าซีนเดินสวนกันเมื่อกี้ได้แคบด้วยจะเฟี้ยวเลยครับ แต่ว่าเวลามันจำกัดนะครับ ผู้ว่าจ้างเราครับเนี่ยผู้ว่าจ้างเรา
ครับ สวัสดีครับ
น้องจ๊อบครับผม Member Studio
ติดต่อมาได้ครับ
ครับ หุงข้าว จะเสร็จแล้วครับจะได้กลับบ้านแล้วครับ ครับวันนี้เราก็แบบว่าจบแล้วครับ จบแล้วครับหิวข้าวมากครับ หิวข้าวจังเลยเนี่ยช้อนก็ไม่มีเนี่ยสั่งข้าวมาเนี่ย วันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณแบบว่าน้องจ๊อบมากนะครับ ที่ว่า เชิญเข้ามา อ่ะอยากอยากอยากมีซีนเหรอ
อยากมีซีนครับ
อ๋อ
วันนี้ไม่ได้เข้ากล้องเลย
อ๋อเนี่ยครับน้องจ๊อบ
ถ้าใครแต่งงานก็อย่าลืมติดต่อ Member Wedding นะครับ
ครับ
<laughs> ขายของไปอีก
ขายของเฉยอ่ะเซ็นเซอร์ด้วยนะเซ็นเซอร์ด้วยนะเขาว่าเป็นเบอร์เซ็นเซอร์ด้วย
ตื้อๆเหรอตื้อๆโอเคขอบคุณพี่เคครับวันนี้ผมมาผมครับ
ตืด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 โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า